สวัสดีทุกคนวันนี้น้องไม้จะมาเฮ็ดกับข้าวสู่อีพออีแม่กิน ตอนนี้น้องไม้เฮ็ดจะแกงตบปลาตบปลาอีหยังถามไอ้แก้วก่อนเขาเอิ้นปลาหยังนี่ไอ้เพิ่นครัวเลยสดๆใหม่ๆนี่ปลาอีหยังไอ้
Wow.
ปลาผงเด้อ มากินนำกันเด้ออ้าย
ปลาตัวผงปลาผง
มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่ซื้อมาสามโตสองแสนกีบโอ้ยแพงอยู่เด้ทุกคนที่เป็นเงินไทยกะแพงหลายเติบนี่เป็นปลาตัวใหญ่จังซี่เลย นี่
君の虜になってしまえばきっと。
นี่ปลาตัวใหญ่เลย ว้าว จวดจวดจวด ปลาผงเนาะอันนี้เป็นปลาธรรมชาติเลยทุกคนมาจากปลาน้ำเนินทุกคนเพิ่นไปจับข้างบนบอนเขาบอกเออเขาไม่ได้ขุดทองทุกคนอันนี้ปลาน้ำใส ปลาน้ำเนินโอ้ เบิงเบิงเบิงไอ้เพิ่นกำลังแบบเออกำลังเขาเอิ้นจังได เขาเอิ้นจังไดอ้าย
กำลังเอาขี้มันออกอะ
เอาขี้มันเฮ็ดความสะอาด แล้วก็สิไปล้างมาสดๆแล้วก็ไปแกงมัน แกงแซ่บเด้เพราะว่าปลามันปลาตัวใหญ่มันจะแซ่บ เฮ็ดอาหารพื้นบ้านทุกคน นี่ไอ้เพิ่นกำลังแบบตัดตัดเอ่อกำลังเขาเอิ้นจังได
ตัดตัดเป็นตอนนะ
เออตัดตัดเป็นตอนมันหากะสิเอาไปล้าง หากะสิมาแกงใส่ ใส่เอ่อใส่ใบมะขาม แล้วก็ต้นหอมอีแม่ปลูกไว้โอ้ยต้นหอมอีหยังเอ่ออีหยังสิงามงามแม่ปลูกไว้ เพิ่นก็รดน้ำทุกมื้อเพิ่นขยันเพิ่นขยันขันแข็งบ่คือข้อยข้อยขี้คร้าน <laughs> ข้อยเป็นคนขี้คร้าน กำลังเออถ้าต้องใส่นี่ทุกคนบ่จังซั่นหม้อมันสิไหม้อีแม่ก็เลยเอามาใส่จังซี่ เพราะว่าหม้อมันจะบ่ได้ไหม้สิบ่ได้ล้างหลายเทื่อมัน แม่จะได้ล้างสบายๆสะอาดสะอาดง่ายๆนี่อีแม่ของข้อยเองเพิ่นกำลัง
Wow.
ซ่อมผักเนาะเขาเอิ้นเด็ดผักบ่
ผักเน่า
ผักเน่า
แม่ส้มผักเน่า
ผักค่ะแม่จะเฮ็ดหมก
สู่ลูกกิน
แม่จะเฮ็ดหมกผัก อันนี้ขี้ตัวปลามันเอาไปเฮ็ดอันเอ่ออีแม่จะเอาไปให้ตัวเป็ดกินบ่
โดย
เออแม่มีเป็ดด้วยแม่มีตัวเป็ด ปัดเสียม หลายโตอยู่แม่บอกประมาณเท่าไหร่จักโตแม่
สิบสองตัว
สิบสองโตทุกคน เดี๋ยวน้องไม้จะเอามาเสือดกิน จักโตเนี่ย <laughs> ลูกเอามาข้าวกินได้บ่แม่
ได้ได้ได้
ได้บ่ อ่าอีแม่บอกอีแม่เพิ่นใจดีทุกคนให้เฮากินได้นี่ไอ้เพิ่นล้างแล้วเดี๋ยวก็จะใส่หม้อเลย โอ้โอ้ระวังระวังระวัง โอ้ยน้องไม้แต่งกินเป็นอยู่เด้ แซ่บบ่แซ่บก็กินตัวเฮ็ดแล้ว ไผไผว่าบ่แซ่บนี่จะเอาทัพพีเข้าหัวไปเลย ไผกินบอกว่าให้น้องไม้เฮ็ดกินบ่แซ่บ อุตส่าห์เฮ็ดให้กินเนาะบอกว่าบ่แซ่บเทื่อหน้าก็บ่ได้กินอีกแล้ว แซ่บบ่แซ่บกิน อยู่บ้านน้องไม้แต่งกินเขาจะบ่ใส่เตาแก๊สเด้อทุกคนเขาจะใส่เออเป็นพื้นภาษาภาษาบ้านน้องเอิ้นฟืนแล้วก็สิมาท่าให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวสิมาซิมว่ารสชาติมันเป็นจังใดมันจืดมันเค็มมันนัวมันอีหยังจังซี่เขาก็เติมเติมเต็มได้ อย่าไปใส่หลายก่อนเดี๋ยวมันบ่แซ่บเดี๋ยวมันเค็มใส่เกลือหลายใส่น้อยนึงก่อนบ่พอใส่ไหม พอแล้วก็โทยพอแล้วก็ยา แซ่บแล้วก็
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
บ่แซ่บก็ เททิมโลด <laughs> อีแม่สิด่าบ่วะเฮ็ดกับข้าวเททิมให้เพิ่นเพิ่นซื้อมาบักแพงๆนี่เขามีหมกนำทุกคน อีแม่เห็นหมกตัวฮอกอีแม่เห็นหมกอ๋อลาบฮอก
ลาบฮอก
นับตัวฮอกเออเพิ่นซื้อมาเออบ่แม่นเอ่อลูกพี่ลูกน้องเอามาให้ทุกคนเพิ่นแบบไปหาได้ กะมาแบ่งให้เฮากินนำ
Wow.
เพราะเราบ่ได้เมื่อเหือเออบ่ได้มาบ้าน โดนๆมาเทื่อนึงค่ะก็แบบมีญาติพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคอยหลายเติบอยู่ คอยสิขี้คร้านแต่ก็มีคนฮักคอยอยู่ แม่นบ่ล่ะสุมเจ้าก็ยังฮักคอยอยู่เลย
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs> ยิ้มแม่ยิ้มจอยๆว่ะนี่เฮาสิใส่ขนอรสดี อีแม่ว่าขนอรสดีใส่ไปก้อนหนึ่งเลยวะเนาะ
โดย
ครึ่งก้อนปะ
ก่อนหนึ่งก็ได้
ขนอรสดีว่ะเขาเอิ้นอีหยังแม่นบ่อีแม่ขนอบ่
แม่นแม่น
อ่าขนอซุปก้อนขนอรสดีใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็เค็ม
Five minutes later.
เออไม่มีฝ้าปิดป่ะเออ ฝ้ามีกระบอกปิดเนาะยามได้มันสิเดือดหิวแล้วเว้ย หิวเข้าหิวเข้าหิวเข้า บอกให้หม้อมันเดือดไวๆได้บ่อีแม่ <laughs> เคยหิวเข้าแล้วโอ้ยตากล้องบักอันนี้ Fuck you Fuck you Fucking you เฮ็ดกับข้าวแบบกวนๆอีแม่รับตาสั่งใส่ค่อยเหรอ <laughs> นี่อีแม่กำลังตำผักสิเฮ็ดหมกเด้อทุกคนไผเคยกินแน่
Wow. ผักต้นม้าและผักผักเน่า
อ่ะ แล้วก็ผักเน่า
ผักเผ็ดขิง
พริกขิงโอ้ยลืมซื้อใส่ขิงเลยแกงป่าข่อย ลืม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 เอาขิงมาใส่ก่อน นี่ขิงอีแม่เพิ่นปลูกไว้ขิงน้อยๆทุกคน แต่ว่าอยู่ไทยบ่มีดิขิงอันนี้นะ อันนี้เป็นขิงน้อยๆขิงเอาไว้กินนี่ เดี๋ยวน้องไม้เอาไปล้างก่อน แล้วก็ทุบๆๆๆใส่หม้อแล้วก็ เขาถามหม้อมันเดือดก่อนนะทุกคนเอ้าแต่ว่าหม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวให้มันสุกก่อนให้ปลาสุกก่อนเพราะว่าซิมตอนนี้บ่ได้มันจะคาว <laughs> มันจะเหม็นคาวทุกคนมันบ่แซ่บยังกินบ่ได้ให้มันสุกก่อนเขาค่อยซิมมันบ่พออีหยังก็ค่อยเติมเติม
A few moments later.
เดี๋ยวมื้ออื่นอีพอจะไปขายของเดี๋ยวน้องไม้สิตามไอ้อีพอไปนำกับอ้ายสุรีเพิ่นจะไปซื้อของมาขาย ว้าว ก็ไปนำกันนะคะสิแบบไปเบิ่งวิวชมวิวอีหยังแต่ละหมู่บ้านหลายเด้ทุกคนน้องไม้เห็นอีพอเว้าเป็นตาไปอยู่น้องไม้ก็สิตามอีพอไปนำเฮ้ยแต่ปลาสุกแล้วบ่อีแม่
ซีมังซีมัง
เวลาของข้ามาถึงแล้ว อืม
สุกแล้วบ่ซิมเบิ่งก่อนอุ้ยลืมใส่มะขามใบมะขามอยู่ใส่ใครจะเอามาใส่ใส่เบิดแล้วเนาะ
อืม
เฮ้ยใส่เบิดหลายมันก็ส้มหลายเด้แซ่บใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายขี้แตก <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายขี้แตกทุกคน
แม่นี่จะเปลี่ยนยุค
ชิมอ่ะเดี๋ยวซิมกันซิมน้ำมันเบิ่งกันว่ามันสิแซ่บบ่เออบ่แซ่บ <laughs> อีแม่ลืมใส่แป้งนัวบ่นี่เพิ่นก็จะเก็บไว้ในขวดไว้แป้งนัวเขาสิได้แบบเออใส่เทใส่ง่ายๆหน่อยนึงเออเอาเกลือได้ไหมใส่หลายเค็มเลยเราไม่กินแบบอันนี้เขาจะใส่แต่เกลือแป้งนัวทุกคนแล้วก็พริกเนาะเขาบ่มีน้ำปงน้ำปลาใส่เด้พี่เขาบ่ได้ใส่เขาใส่เกลือแทน ว้าวใส่เกลือแทน โอ้
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อู้โคตรเผ็ดอ่ะน้องไม้ใส่พริกหลายเติบ เขาจะกินกับน้องไม้ได้ป่ะบัน อืม เผ็ดแซ่บ มีดมีด
เอา
เอาเวลากี่คำแดก นี่เราก็จะใส่เครื่ององค์ประกอบความเข้มข้นแซ่บหลายใส่เบิดเลยบ่ ก็ใส่ผัก นี่ผักซีว่าเขาเอิ้นอิหยังผักหอมปลอมแล้วก็ ผักเราจะใส่แกงเรา สิได้แบบรสชาติแซ่บๆเพิ่มขึ้นนัวๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บหลายบ่ดีทุกคนมันเฮ็ดให้เรากินข้าวหลายแล้วก็อ้วน ยามใดก็ลดบ่ได้จักเทื่อ ลดสองปีแล้วน้ำหนัก ปีนี้ลงสองขีดจักว่าแม่นหยัง กินหลายเด้นะน้องไม่กินหลายเห็นบ่มีแต่ของแซ่บกลับบ้านแห้งน้ำหนักขึ้นอีก เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่แซ่บทุกคนจะได้กินข้าวหลาย เฮ็ดแซ่บหลายแฮ่งอ้วน
A few moments later.
นี่กับข้าวของค่อยเองว้าวมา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 สิให้เบิ่งเห็นแล้วแล้วแล้วทุกคนน้องไม่เห็ดกินแล้วแล้วจะให้เบิ่ง เดี๋ยวน้องไม่ให้เบิ่งฝีมือของค่อยเอง พอสิเป็นลูกไทยผู้ใดได้บ่ <laughs> นี่แกงของค่อยแกงปลา แกงตบปลา อันนี้ พอมันสุกแล้วสุกหลายนะมันจะเปื่อยเบิด มันสิเละเบิด โอ้อีแม่เย็บอันนี้นำ เพิ่นเอาไว้แบบเออเขาเรียกอะไร เอาออกมาเพราะว่ามันฮ้อนอันนี้เห็นจังซี่เลย ได้ได้ได้ ผ้านั้น อาจจะดำน้อยนึงมั้งไหมมือดำเบิดแล้ว แม่ไฟนี่เห็ดอีหยังอยู่ปะ อ๋อแม่จะหมกผักลืมลืมลืม ลืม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  แล้วแล้วแล้วน้องไม้ไปล้างมือก่อนทุกคน โอเค
Five minutes later.
พากันกินข้าวแล้วเพราะว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กินกัน
หอมน้ำหอม
ตอนนี้น่าจะแปดเก้าโมง
แซ่บ
แซ่บแซ่บอีแม่กำลังตีแล้วว่าแซ่บ บ่แซ่บก็กินเพราะเฮาบ่แม่นคนแต่ง เป็นอีแม่แต่งข้าว
A few moments later.
เอ้าไม่มีใครมานั่งกินมาเร็ว มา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 กินข้าวกันกินข้าวกันผู้ใดบ่กินค่อยกินก่อน หิวข้าวแห้ง มามา อันนี้ เป็นน้ำตัวห้องชิมเบิ่งก่อน อืมแซ่บคัก อืม อือหืออุ้ยใครสิกินขามัน เฮ้ยขาตัวหอก ใครบ่กินใครกินก่อนเด้อ อือหือ อืมโคตรแซ่บ อื้อหือ แซ่บคัก อืมแซ่บคักทุกคน
แล้ว
อืม มันไม่ใช่
พี่ขอเก็บภาพหน่อย
อ๋อ
มาเลยมานั่งเร็วขอถ่ายภาพ
ลองมาดูลอง
มันมางั้นมาจะได้เอามือไทยคู่กัน
อืมความหลัง
ช่วยจับมามามารยาท
รู้จัก รู้สึกรู้จัก